เฮ้ยแฟนสวยไว้
ก็ดีนะก็ขอให้
สวย
แล้วคิดว่าจะคบกันนานเหรอวะ
โอ้ยพี่เราผมว่าคนนี้ใช่แล้วแหละ
เฮ้ยแหมคนที่แล้วก็พูดอย่างนี้จำได้นะไอคนนี้ที่ลง status เฟซบุ๊กอะที่บอกว่าเลิกได้ทุกเมื่ออะไรใช่ปะหรือว่าดูผิดวะจำไม่ได้ อะไรบ้างเนี่ย
มันต้องอายเนี่ยเพื่อน
น้ำมัน
ชอบจริงว่าเอางี้ดีกว่าจอร์จถามเลย
ชอบครับชอบก็กำเรื่อยๆพี่คุยไปเรื่อยๆครับ
น้องชอบน้องพี่จริงป่ะ
จริงค่ะ
ไหนหอมแก้มอยู่ดิ
ได้เหรอพี่
ได้เหรออะไรกาแฟ
ไม่ว่าเป็นคนขี้อายกันพี่โอ้โหเฮ้ยว่าทำอะไรไม่
พี่ขี้อาย
โอ้โหไม่เหมือนเราเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรเขา
เกรงใจน้องหน่อย
เอ้ยเข้าใจเข้าใจ
โดนยังหนูโดนยัง
โดนอะไรโดนอะไรพี่
ไม่โดนเพื่อนฉันแล้วจับเนื้อจับตัวอะไรหรือยัง
อ๋อแต่ก็คนแฟนกันพี่ก็
นอนจับมือกันอย่างเดียว
ใช่ครับเดี๋ยวรอคุณพ่อเขาค่อนข้างห่วง
อ๋อโดนจับไม้จับมือแล้วเนาะแล้วโดนครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
โดนหลุยโดนจับมือ
พูดอะไรอย่างนั้น
แบบโดนผู้ชายจับมันแบบตื่นเต้นอะไรไหมอะไร
แต่งหน้ากันจังไรยังพูดอับปี
โอ้ยเขาหิวแล้วอ่ะอยากกิน
เนี่ยไปทักซะหิวเลย
เอ้า ไปซื้อดิไป
ตั้งหน่อย
โอ้โหเป็นสายเปย์นี่เราอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยใช้ทีละพันเลยเหรอ
เฮ้ยจอร์จเอาจริงๆนะถามจากใจนะ
ครับพี่
คนนี้แน่วะ ชัวร์เหรอเอ็งเชื่อพี่นะเว้ยจะไปคบเลยนี่ไปพี่ตั๊กดีกว่าตรงปกตลอด
ฉันว่านะจอร์จผู้หญิงคนนี้นะน่าจะมาหลอกกินฟรีเธอมากกว่าระวังตัวไว้ก็แล้วกัน
พี่รอเขาอยากกินขนมด้วยอะค่ะ ขอตังค์กินขนมเพิ่มได้ไหม
เห็นไหม
ว่าไง
กะแล้วเชียวเลยเนี่ย
งั้นเอาไปหมดเลยแล้วก็ซื้อมา
โอ้ยแฟนเขาน่ารักจังเลย
เมื่อกี้ให้ไป1,000ซื้อกาแฟหมดแล้วเหรอโอ้โหนี่แดกอะไรกันเนี่ย
กลับบ้าน
ไม่เดี๋ยวเขาก็เอาคืนเดี๋ยวเขามาคืนให้พี่
1,000ซื้อกาแฟหมดเลย จอร์จเชื่อพี่นะ ผู้หญิงคนนี้เดี๋ยวค่อยดูนะเรียกร้องความสนใจทำไม่ได้อ่อนแอ
จริงเหรอเดี๋ยวเขาดีมากนะเขาดูแลผมตลอดเลยอะ
ไปสักพักนะ
ขี้อ้อน
โดนหลอกแดกไรเดอร์
จริง แล้วสุดท้ายก็ทำตัวอ่อนแอ
อ่อนแอไง
จอร์จค่ะ
จอร์จมาช่วยเขาถือหน่อยดิเขาถือไม่ไหว
ที่รักของเขาซื้อเยอะมากเลยช่วยเขาถือหน่อยได้ไหมคะ
กาดแล้วเชียวเลยเนี่ย
ที่รักมันเยอะมาก
เราคุยกับพี่ๆอยู่แป๊บนึง
ช่วยเขาแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนิดเดียว
เฮ้ยเธอให้เงินไปซื้อไปแล้วถือ
ที่รักช่วยเขาแป๊บเดียวได้ไหมเธอเลือกมาเลยดีกว่าระหว่างเพื่อนกับฉันเธอจะเลือกใคร
แค่อะไรวะแค่นี้เอง
ก็ให้ช่วย
คุยกับพี่ๆอยู่
เดี๋ยวบอกเลยนะเพื่อนก็เปรียบเสมือนส้นตีนนั่นแหละ แฟนเนี่ยนะมันก็เปรียบเสมือนรองเท้าถึงมึงจะเปลี่ยนคู่ไหนคู่อื่นคู่นู้นคู่นี้แต่ส้นตีนก็ยังอยู่กับมึงตลอดไปนี่คือเพื่อน ที่ใครคิดมาว่าคำพูดนี้ไอ้ต้อย
โอเคเรารักมาเราจะพูดอะไรมันก็ได้แต่พี่บอกตรงนะพี่อยากจะพูดนะแต่พี่พูดแล้วกลัวรับไม่ได้พี่เลยไม่อยากจะพูด
พูดไปเลยพี่
ผมพี่เป็นพี่ผมพี่
ถ้าพูดแล้วรับได้ปะล่ะ
รับได้พี่ล้างหน้าก่อนได้ปะ
คือหน้าตามันไม่ใช่แต่ใจจิตใจมันอยู่ที่ใจจิตใจและคำพูดแต่พี่พูดรับได้นะ
เอาไปอยู่ที่คำพูด รับได้พี่ รับได้พี่
มีเงินให้พี่ยืมตั้ง20,000ไหม
เฮ้ยจะยืมเหรอไม่ใช้อะไรอ่ะ
เปล่าพี่จะไปซื้อใจจอร์จไง
โอ้โห
ให้จอร์จได้อยู่กับพวกพี่ไง
ยังไงเนี่ยเธอสรุปเธอจะเลือกใครเนี่ย
จอร์จ ไอ้จอร์จเอ็งพูดมาเลย
เธอจะเลือกใครเธอเลือกมาเลยดีกว่าระหว่างฉันกับเพื่อน
เอาสิเลือกไปเลย
เลือกได้ไหม
ถ้าเลือกมัน
เลือกไม่ได้ใช่ไหมเลือกไม่ได้อยู่กับเพื่อนไปเลยเราเลิกกัน
ไปเลย
มานี่ก่อน กลับมานี่ก่อนมานี่เลยฉันบอกกับเธอไว้เลยนะอย่าเสนอหน้ากลับมาที่นี่อีกพวกฉันไม่ชอบเธอ
อ้าว
เธอมันไร้ค่า ฉันบอกให้ อย่ากลับมาที่นี่อีก
ไปซะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเอาตังค์น้องกูมา ไปซะ
ทวงเงินคืนด้วย
อ่ะแบ่งกัน
ฟรีผู้ชายคืนเขาไอ้เว้น
เงินเขา
คืนเขาเฮ้ยคืนนะไป
ดี
เฮ้ย
เลยท้อง
ที่หลังจะเลือกผู้หญิงก็ดูๆหน่อยจอร์จ ผู้หญิงอย่างเงี้ยมาหลอกเอาเงินเราทั้งนั้นแหละ
จอร์จ
เดี๋ยวพี่ผมคิดว่าคนนี้มันใช่แล้วอ่ะพี่
สุดท้ายเองก็เหลือแต่พวกพี่
ใช่
จอร์จฟังพี่นะเว้ยเราเองเนี่ยก็รู้จักกันมานานพี่เองก็รักจอร์จเหมือนน้อง
ครับพี่
เหมือนนุ่งของพี่ ผู้หญิงอะ หาเมื่อไหร่ก็หาได้จอร์จ อย่าเศร้าไปเลยนะ
ค่อยๆบอกน้องมันไปค่อยๆบอกน้องมันไป
ยังไงใครก็รู้ไอ้เหี้ย มึงทำขนาดเนี้ยยังไงใครก็รู้
บอกน้องมันไป
จักรจีเลยแต่ไม่รู้อ่ะพี่โอ้ยผมแบบ
อย่าเศร้าไปจอร์จ ผู้หญิงหาเมื่อไหร่ก็หาได้
จริงพี่
ยังมีเพื่อนๆอยู่ยังมีพี่ๆอยู่จอร์จ
จริงถ้าไม่มีพวกพี่อะผมก็คงไม่รู้จะทำอะไรแล้วพี่
Come on
จอร์จ
ครับเดินนะ
พี่ได้ข่าวว่าจอร์จเนี่ยจะไปต่อยมวยใช่ปะ
อ๋อต่อยมาแล้วพี่แล้วยังต่อยอยู่บ้าง
อ๋อเราจะขึ้นชกอีกไหมจะต้องมีซ้อมไหมมวยต้องซ้อมไหม
ตอนนี้เจ็บไหล่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวคงกลับไปซ้อมอีกชอบมาก
แบบพี่ก็อยากต่อยอ่ะแบบสอนพี่ได้ปะ
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้แบบกำหมัดเป็นกำไงอ่ะ
ประมาณนี้
ต้องแน่นไหมต้องกำแน่นไหม
ต้องแน่นๆพี่ไม่งั้นเดี๋ยวแบบต่อยแล้วไม่รู้สึกอะไร
เนี่ยแบบพี่อยากจะลองแบบน้ำหนักหมัดแล้วลองดิ ทำไมหมัดเย็นอ่ะ แล้วแต่แบบถ้าต่อยตรงอื่นได้ปะต่อยท้องอ่ะต่อย
ไหวนะพี่
ดอกนี้เดี๋ยวแบบเป็นฮุกกับเป็นฮุกอะไรประมาณนั้น โอ้ย นี่หมัดหนักอ่ะ
เรานะอ่อนแอเราอะ
นี่จะบอกให้จะไปต่อยให้มันเสียมือทำไมอ่ะเก็บมือไปทำอย่างอื่นแต่เชื่อพี่สินะ
ทำอะไรวะพี่
จอร์จเปลี่ยนต่อยมวย แล้วก็เล่นกีตาร์ไปจีบหญิงดีกว่าเชื่อพี่สิ
จริงพี่
อ๋อเล่นดนตรีใช่ แนวดนตรี แนวดนตรี
พี่บอลเล่นสอนกีตาร์ได้ใช่ไหมพี่
ก็พอเป็นบ้างอะจอร์จ ค่อยๆวางจอร์จ
เฮ้ย
ว้าวจอร์จมีวาวด้วยเหรอ ค่อยๆจับลูก ค่อยๆ
อันนี้ขอ
F เป็นเนอร์
E minor ลูก
เล่นจนน้องกลัวไอ้เวร ขนลุกไปทั้งตัวแล้วเนี่ย บอลลี่พอแล้ว
พอแล้วมันเยอะไป
เดี๋ยวน้องจะตกใจ
อะไรกันมะเนี่ย
เปล่าก็แบบอยากให้สบายใจไง
แจ๊ดบอกน้องเซ
พี่ผมว่าพี่ทำให้น้องมันกลัวมากเกินไปนะ
ทำไมอ่ะ
ผมว่า ผมขอตัวไป
จะไปง้อเขาเหรอจะไปง้อเขาเหรอ
อย่าเพิ่งรีบกลับสิจอร์จ จะไปขยับรถเฉยๆครับพี่
เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนแจ๊ดไปบอกน้อง
พี่ไปทำให้น้องมันกลัว
พวกพี่เป็นไรกันวะ
จอร์จเอางี้แมนคุยกันน้อง ไม่มีใคร รักเองเท่าพวกพี่
จริง
นะ
วันนี้ผมรับรู้ได้เลย
การปลอบใจ คนเรามันมีวิธีทางเดียวนี่หน้าเหมือนคาบาเล่เพิ่งเลิกงานมา หันไปรู้ไป รับไออุ่น รับ กำลังใจจากพี่ไป เองต้องสู้ต่อ
แมนมาก
เห็นไหม ก็มีแต่พี่นั่นแหละ ที่คอยดูแลเองอะครับพี่นะครับไม่ว่ายามเองขึ้น หรือยามเองลง พี่คนนี้ก็อยู่ข้างน้องตลอดโอเคไหม
ผมโอเคครับพี่ผมว่า
ลองมองไปข้างหน้าครับยังมีคนรักเราเยอะ
จอไปไหนอะ
เรียกรถเดี๋ยวมาพี่
เดี๋ยวมา
ใช่
ไปเรียกรถอะไรนะเฮ้ยเคลียร์น้องเขาดี
อยู่กับพวกพี่นี่แหละดีแล้ว
ก่อนสิจอร์จ
ไปมีความสุขกัน
อยู่ก่อนจอร์จเดี๋ยวก่อนยังเธอมาเคลียร์เลยนุ้ย
เดี๋ยวไปร้องเพลงบ้านพี่ ไปร้องเพลงบ้านพี่ เอางี้พี่เครื่องเสียงมีแล้วแต่ว่าจอร์จต้องเอาไมค์ส่วนตัวไปเองนะคะ นะ
ครับพี่เดี๋ยวผมกลับไป เอาไมค์ก่อน ไหวเลยพี่ไปครับขอโทษนะครับ
จอร์จนะจอร์จ
จอร์จกลับมาก่อนนะจอร์จจอร์จจอร์จ
เอาดึงจอร์จกลับมาไปดึงจอร์จกลับมา
จอร์จ
เอาจอร์จเข้ามา
จอร์จเข้ามา
เอาจอร์จเข้ามา เฮ้ยจอร์จ
จะทำให้
เข้าไปแล้วชะนี
จอร์จไปแล้วอะแจ๊ดจอร์จไปแล้ว
แบบนี้ห่างกันแบบไม่ได้ล่ำลา เราต้องทำหนึ่งสิ่งให้เขารับรู้
อะไรวะ
เขียนจดหมายลาจอร์จจอร์จแอบตุกเรื่องตุกเรื่องตุก